สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมม่อนครับ วันนี้เราจะไม่เล่น Minecraft นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการถ่าย skin เอา skin ใส่โทรศัพท์นะครับ ก่อนอื่นมาเริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นกดไปที่ Minecraft Master นะครับ กดที่ skin แต่ละ skin นะจะมีแบบสัตว์ประหลาด สาวน้อย เด็กหนุ่ม ตัวละคร ฮีโร่ เกม สัตว์ วงการทหาร หุ่นยนต์ ชุดลายพราง อนิเมะ และอื่นๆครับ วันนี้ผมจะมาสอนนี่ผมจากการถ่าย skin นะครับ กดกด skin ที่เราอยากชอบ งั้นเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน เท่ดี ก่อนอื่นตัวที่ติดตั้ง skin ส่งไปที่คลังรูปภาพนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ คือว่ามีโฆษณามาครับ จากนั้นกดไปที่ Minecraft นะครับ แล้วไม่สิ ต้องกดไปที่โปรไฟล์ ไปไปที่ skin Edition และกดไปนี้ Choose New Skin จะต้องเลือกไปที่ขังไปที่รูปภาพที่เราเก็บเอาไว้นะครับ นี่เลย จะเริ่มแล้วนะครับ ต่อส่วนต่อไปก็จะเลือกขนาดใหญ่หรือเล็ก งั้นผมเอาขนาดใหญ่มาดูเข้ากันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ งั้นผมขอเป็น skin ให้ผมกลับเป็นเหมือนเดิมในช่องผมก็แล้วกันนะครับ ทำตามตัวอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ ขนาดเล็ก มันไม่มีแค่แค่ mod Minecraft มันไม่มีแค่ Minecraft Master นะครับ ยังมี Ometer Gap Cap และก็ mod Minecraft นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเริ่มจาก mod Minecraft จะถ่าย skin หน่อยนะครับ กดที่ skin จากนั้นเลือก skin ที่ตัวเองชอบ งั้นผมเอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลด เออ งั้นเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เออขอโทษด้วย งั้นผมกดปุ่มผิดขอโทษด้วยนะครับลืมกดติดตั้งเลยนะครับ เออเสร็จมันก็จะปรากฏใน ในนี้เรียบร้อยแล้วนี่ครับผู้ชมยังเดี๋ยวผมจะต่อไปแอป แอปต่อไป Ometer Scrap กดไปที่โสด สดนะครับ แล้วก็กดไปที่ Minecraft แล้วเลือกกดที่ปุ่มดาวน์โหลด แล้วเลือกกดที่ skin นะครับ ในนี้นะเราสามารถใช้ใช้ในการดาวดาวน์โหลด map ตัวของตัวเอง ในนั้นจะมีโน้ตนะผมก็ก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะ ก่อนอื่นเอาเป็นตัวไหนดี ตัวนี้ดีกว่า โอ้ ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลด ขอโทษด้วยนะ มีโฆษณามาอีกนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่เข้ามาแล้ว กดไปที่โปรไฟล์ แล้วเราต้องทำเหมือนเดิม เข้าที่ชุด New จินนะครับ กดไปที่ Omaker รูปส่ง แล้วนี่ใส่เข้าไปในนั้นนะครับ ต่ออื่นต้องเลือกขนาดผอมดีกว่า มันดูเข้ากับผมดีนะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ อันนี้แอปทั้งหมดนะก็มี สาม แอปที่สามารถดาวน์โหลดฟรีก็คือ Minecraft Master Mod Minecraft แล้วก็ Ometer Archive ครับ สำหรับวันนี้คงต้องจบกันเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ